มาจ้าพี่น้องจะพามาเบิ่งส่วนผสมกันเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสูตรแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็มีหอมแดงเนาะค่ะ พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมเนาะค่ะ แล้วก็ขิงนะคะพี่น้อง ขิงแบบนี้เด้อค่ะ นี่ก็เอามาตำ ตำให้มันเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ก็คือทุกอย่างก็แกะแกะค่ะ แล้วก็เอาไปตำเนาะค่ะ อยู่นี่ใส่ตำเนาะค่ะ บ่ได้บด ตำให้ละเอียดนะคะ ตำรวมกันแบบนี้เลย แล้วก็ตำใส่เครื่องแกง แล้วก็ใส่เนื้อปลา เนื้อไก่ตามเรามักเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ใส่เป็นเนื้อกบเนาะค่ะ กับกบสามตัวนี้ค่ะ ตำรวมกัน ก็มีพริกแกง แล้วก็มีกระเทียม มีพริก มีหอมแดง แล้วก็มีขิงเนาะค่ะ นี่ค่ะ พริกแกง พริกแกงก็เป็นพริกแกงเผ็ดเนาะค่ะ ที่เป็นสีแดงๆนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือรอเคี่ยวเนาะค่ะ ก็จะเคี่ยวใส่กะทิค่ะ มื้อนี้ขออนุญาตใส่กะทิกล่องเด้อค่ะ มันสะดวกดี นี่ค่ะ ใส่แค่กล่องส่ำนี้ก็พอ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ นี่ค่ะ ใส่กะทิ กะทิลงไปเนาะค่ะ โอ้ย เอาค้างไว้โดนโพดค่ะ ไฟร้อน มันก็เลยกระโดด ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาก็เอาเครื่องแกงที่เราตำไว้นี่ค่ะ อันมักเผ็ดเนาะค่ะ ก็เลยใส่พริก พริกลงไป แต่ว่าบางคนเพิ่นก็สิใส่แค่พริกแกงเนาะค่ะ เพิ่นบ่มักเผ็ด นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนน้ำกะทิแห้งเนาะค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง สูตรนี้มันแห้งเด้อค่ะ ที่จริงมันพริกแห้ง ถ้าผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่แค่พริกแกง เนี่ยค่ะ แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เคี่ยวจนเพิ่นแห้งพู้นล่ะค่ะ แล้วเราค่อยเติมน้ำปลาร้าเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ก็เจียวให้ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ให้น้ำมันแห้งๆแบบนี้เนาะค่ะ ถ้าแบบนี้มันจะแตกมันดีเนาะค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง เอาซ้ำนี้ด้วยเด้อค่ะ เนี่ย เมื่อกี้น้ำกะทิบักหลายเนาะค่ะ อันที่นี้เราก็เติมน้ำ น้ำต้มกบที่เราต้มแล้วก็กรองไว้ลงไปเนาะค่ะ นี่ เทลงไปเลยนี่ค่ะ แล้วแต่มักเด้อค่ะ ว่าผู้ใดอยากใส่น้อยใส่หลายอันนี้ค่ะ นี่คือแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็ต้มไว้เนาะค่ะ ให้มันเดือด นี่ค่ะ ประมาณห้านาทีเนาะค่ะ พี่น้อง นี่มันก็จะแตกมันจั่งซี้เลยเนาะค่ะ ถ้าเราเจียวได้ตอนแรกๆเนาะค่ะ เนี่ยเพิ่นก็สิแตกมันเป็นก้อนจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้ว เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเราใส่ลงไปในน้ำต้มแล้วเนาะค่ะ ก็มีพริกนี่ค่ะ ลูกโดดเนาะค่ะ ลูกโดดแล้วก็นี่ค่ะ ผงนัวเนาะค่ะ แล้วแต่มักเนาะค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ หนูใส่น้ำตาลนำเด้อค่ะ เพราะว่าหนูมักหวานนิดนึงค่ะ มันจะมีรสชาติมันจะกลมกล่อมเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราปรุงแล้ว เราก็ปิดฝาไว้เนาะค่ะ พักไว้ ก็เที่ยวตักฟองออกนำเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฟอง ตักถิ่มเนาะค่ะ ฟอง ตักออกเนาะค่ะ เห็นบ่พี่น้อง มันแฮงจ้ะ ถ้าเราเคี่ยวได้เนาะค่ะ เราก็ตักฟองนี่ออก แล้วก็ปล่อยให้เพิ่นเดือดอีกสักพักหนึ่งประมาณห้านาทีเนาะค่ะ เราจั่งมาชิมรสชาติแล้วก็เอาต้นหอมใส่เนาะค่ะ